อันนี้จักเขาเอิ้นว่าพีเลอนะนะนี่ ตัวใหญ่เลย แต่ เสียงนกข้อเลย นกข้อนี่มันอยู่ตามดินเลยทุกคน คือเฮาหาเบิกมันได้น้อยได้หลายสำเริกกะปันเดียวกิน คือมาแต่ละเที่ยวกับบางที่กะ ได้ติดไม้ติดมือเมื่อบางเที่ยวกะมีได้เลยก็มี เอา ทักทายสบายดีและกะสวัสดียามเช้าๆมื้อนี้กะอยู่ป่าคือเก้าพี่น้องเอ้ยอยู่ป่าเป็นมื้อที่สามแล้วล่ะ คือตอนเช้านี่กะสิได้อ้อไปหาอยู่หากินคือเก้าแต่สิมานหรือมีมานกะเดี๋ยวไปลุ้นฮับส้มเบิ่งน้ำเดียวอีกเทื่อนึง คือเฮาอยู่ป่ามื้อนี้กะบางที่ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วล่ะของการมาป่าเที่ยวนี้นะ เดี๋ยวเป็นอะไรกะลุ้นไปเบิ่งน้ำเดียวอี บ่าวละม่อนเพิ่นก็ออกไปแล้วได้ ออกไปหาอยู่หากินแล้ว แต่คอยกะออกไปตำหลังเพิ่นน้อยนึง เพราะว่าตื่นมาก็ต้องหาต้มน้ำกินกาแฟก่อนก่อนจะออกไปนะสันมีมีแห้งยางพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปเฟิกกงมาให้อยู่ก็คือนี่กะ มันมีอีทีมงานหนึ่ง นอนกลับเลย สามคนนอนอยู่กงมาให้นี่นะ กกนี่กะดกสลานอยู่มาให้นะมาให้ดิบทุกคน แต่บัดซุกจักสิทันเขาหรือบ่ได้ เดี๋ยวสิเลาะไปเบิ่งไปจอบเบิ่งกกที่เห็นเที่ยวก้อนนะนะ เห็นมันสุกกะคักเลยนะกกนะก็ได้ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย คือจุดที่มีกกมาให้ก็หลายจุดอยู่ได้ เหตุผลที่ ยิงนกบาดหนึ่งแล้วมันพาไปเลยก็เพราะว่าต้นไม้มันหลายทรงนี้นะ คือต้นนี้ก็ต่ำๆนึงนะแต่มันมี มีท่านสุกกกนี้นะ เห็นมันสุกนี่ก็น่าจะผู้ดีคักนะ เสียงนกข้อเลย นกข้อนี่มันอยู่ตามดินเลยทุกคน คือเฮาหาเบิกมันยะ เห็นว่าเซอร์มีเสียงอันแบบ เอ็ม ที่สามหรือเสียงพี่เหลือนี่ต่อบางที่ก็เฮาได้ อ่าได้ผลละบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อกี้นี้ ตั้งกองใหม่นะ นกปิดปลิว ได้ไปหนึ่งโตนะ น่าจะถือปี เพราะว่ายกเซอร์เลยไม่ได้อันก่ายไม้นะ นกปิดปลิวนี่ก็เข็นได้หลายโตก็โอเคอยู่ได้เอาไปจ้ามกินก็แซ่บคือเดียว หรือว่าเยอะลาบเยอะเผลอนี่ก็ได้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งมองนี้นะ มองนี้ก็มีกกไห้คือเดียว ปีก่อนนะคอยมา มีกกไห้อยู่นี่แต่จักสิเป็นหรือไม่เป็นกกนี้นะ มาให้อยู่แคมหองนี่ ต้นมะไห้ มีเป็นซ้ำทุกคนนะ จะได้ไปต่อแล้วบัดนี้ มันมีอยู่ต้นหนึ่งที่เป็นนะอยู่ทางพูน แต่สูง สูงขนาดเลยต้นนั้นนะ ค่อยมารอบก่อนนะมันยังมีสุกแต่รอบนี้ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวว่าสุกหรือไม่สุก ต้นมะไห้ที่ค่อยเว้านะมาฮอดเลย แต่ยังมีซุกคือเก่านะ ดกสลานอยู่ต้นนี้นะ ตกขางนะเมื่อกี้นะ นกปิดปะลิ่วทุกคนนะ คือหานกใหญ่ก็ไม่หาเลย ค้างซ้ำ มีหอดดินซ้ำนะแต่ค้างมงเลยดอกแถวๆนั้นละ เดี๋ยวบัดนี้ก็จะได้ไปเลาะทางอื่นก่อน คือกงมาให้กะ ต้นที่มีทีมงาน หนึ่งเฟิกอยู่นั่นแหละ แต่กะ สุเพิ่นเมอละค่อยเฮาไปนั่งลำ แต่นกมันก็ย่าเฮาแล้วนะ เดี๋ยวสิได้เลาะไป หาเบิ่งนกเบิ่งกระเหาะทางอื่นก่อน อยู่กงมาให้กะกกนี้กะมันบ่ค่อยเฮาดีปะเลย นกอยู่หมู่หันเมื่อกี้ตกแล้วนะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งว่าเห็นหรือไม่เห็น ได้ยินเสียงอยู่น่าจะเห็นอยู่ที่บ่ เห็นอยู่แล้วทุกคนนะ เออนกกระโต้งโคก เด้นกอันนี้นะนี่ ไปไปต่อ ตกอีกแล้วตัวหนึ่งทุกคน เดี๋ยวไปหาเบิ่งนะ เห็นอยู่บ่ กับพี่ฮกไปเลยนะ น่าจะเห็นอยู่ดอก เดี๋ยว สรุปก็เห็นอยู่ จนจะซ้ำเดียวกับ นกกระโต้งโคกพู้นละ อันนี้คือเลาะเมอแล้วเลยพี่น้องเอ้ยแต่ทางมันไกล เลาะเมอตามตุย แม่ยังซีน ส่วนลายทึนางมันเฮาย่างตามทางนะ ลมเริ่มแห้งละเริ่มมีเยอะเห็นพี่เลยแล้วนะ ตอนลมคอยนะกะพ่อเห็นอยู่นกก็ได้ แต่พอลมแห้งๆกะเสียงนกเสียงเผือกกะมิดยายอยู่ห้องละ สิได้ย่างเมื่อเสื้อบอลเลยแหละบัดนี้ยานทีมงานเฮาท่านะ เพราะว่านี่ก็เริ่มสายแล้วเริ่มเยอะเข้าแล้วละ เดี๋ยวลุ้นเฮาเบิ่งน้ำเดียวว่าทางทีมงานสิมานหรือมีมานรอบนี้นะ อืม ทางทีมงานก็ยังมีมาอยู่ได้ คอยหามาฮอดก่อนเพิ่นอีได้ เอ้ยบ่คอยหามาฮอดก่อนปัด คือเห็น น่าจะนึ่งข้าวแล้วล่ะทุกคน ติดข้าวกับปะนี่ แม่นอหลีเพิ่นนึ่งข้าวสุกละ แต่จัก เพิ่นไปเสียอีแล้วนะ สงสัยเมื่อยท่าค่อยละย้างเอาอี สรุปตอนเช้านี่ค่อยก็ได้อยู่ นกสามตัวพี่น้อง นกกระโตงโคกตัวนึงแล้วก็นกกระแซวตัวนึงแล้วก็นกพิษปลิว ส่วนอันนี้ก็ เอาอยู่บ่อน ไฟไหม้นั่นนะพอดีว่าเขาว่านเม็ดมันไว้ มีหลายมะเลยค่อยก็เลยเอามามะนึงบางทีก็น่าจะได้แกง เสื้อนกก็น่าจะแซ่บอยู่ดอก ทางเบาละมอนก็เฮามาละ ไปละสาวก็แนวเริ่มมาอยู่บ่
เห็นอยู่ยิ่งอยู่นะมีทื่อ
เออมีหมานเนาะ
<laughs> ปืนขี้กระแดงงั้นคนขี้กระแดงได้
ในนั้นบ่ <laughs> เฮ็ดกินได้เลยบัดนี้เฮา
<laughs> แล้วแต่เว้า
แกงเนาะ
แกงก็แกง
แกงสดน้ำพอได้มีแห้งสุกรส เห็นแล้วได้สุกก็ได้
ไม่ชุกด้วย
อ่าบ่ได้สุกดอกเบิ่งซะเนาะแกงซื้อมาฟักนั่นเด้หน่วยบักใหญ่นึง
ไม่ใช่ฟักบ่
เออ โอ้ย มาเห็นอัน นั่น นึ่งข้าวแล้วแล้วพอไปเห็นคนไปจักแล้ว
ว่า มายิงเข้านึ่งเข้า เข้าชุกไปต่ออีก เราจะเลาะเกไปพ้นนี่นะโอ้เบื่อแต่ทางเก้าแล้วอ่ะ เกลคืนนี้
พาตุยมามึง เอาตุยไปตอนไปนะไปตามทางรถ เอามึงหนองควาย เกี่ยวมาใส่กงให้ กงให้เลิกมุง เหมยเอาละ
นกนะ
นอนกลับเห็นนอ ปูนอนขี้ดินนั่นเลยก็เห็ด ลามเข้ากิน
เออ
กระบังเพื่อกระบังมัน สูตรเขาได้
เขาคือกินเดี๋ยวนั้นเนาะ มันเป็นธรรมชาติดีป่ะ
มาฟักกะแกงพ่อตะอิ่มทุกคนเอ้ยนี่ แกงเฟิงนึงเฟิงกับบีเฟิงเนาะกีมนึงนะ
เออรับนกกระเดียวมันเม็ดแล้ว
เออหลับนกเป้าเมื่อวานนี่ก็แซ่บมันง่ายก็ยังมีเมิด เมื่อคืนเนี่ย เหลือน้อยนึง
ชิมเบิ่งบูดนะ
บูละอยากกินเมื่อเช้าไหมนะ
อ้าว
เออ สนใจเลย ตื่นมาแล้วก็กินกาแฟแล้วก็อ้อเลย ได้เบิ่งเลย
ความบนเลอแล้วคือทางโง่นี่ว่านหมูนะ
สิเชื่อเงอะเออนั่นนะ ความโนเลอร์เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยเลาะลงมาเห็นโลดหัน
เลาะลงอย่างนี้หน่อยนะ เป็นไม่ได้เป็นนายไม่ได้ปืนที่แท้มันหายแล้วมันได้มันง่าย
เม็ดพื้นล่ะ หมดแล้วล่ะเพิ่มน้ำก่อนพี่น้อยเพิ่มน้ำไปก่อน แกงแต่ละมิบีมี่เขาเบอร์
แกงโค
เจอฟักแล้วบัดนี้ คืออยู่ได้เนาะ
อันนี้จักเขาเอิ้นว่าพี่เลอนะนะนี่ ตัวใหญ่เลย แต่ มีแม้นอันทีมงานคอยได้นะพอดีว่ามีอีทีมงานหนึ่ง เพิ่นจะเมื่อนำซุมคอยนี่แหละซุมเพิ่นได้พี่เลยละคอยละ เห็นละคอยละขอเบิ้งไปซื้อได้ พอดีว่า ทีมงานหนึงนะอย่าอยู่ต่อละเขามาฝากทีมงานเมื่อนำคอยผู้หนึงนะ เพิ่นก็ได้อันนี้แหละเมื่อตอนทางขอบโคก็ได้ จักแหลวจักหุง
จิ้มง่าย
ว่าเรามาฟักคันสุกสับเกลือซิมเลย
ซุปก็ได้แกงเขาก็ ได้หมูแล้วเมื่อนะครับ
เอาได้จ้ะ ไม่ได้หมูกระเมื่อเขา
เมื่อ เมื่อเกี่ยวข้าวเอานะเอาเมื่อเกี่ยวข้าว
เออ ข้าวจะว่าสุกมาแล้วจะ
เท่เลยปัน
พี่เลอะอันนี้นะผักสะแงงบ่ผักสะผักสะแงงไฮ
อืม
โอ้เซอร์เมิดบัตรเดียวแล้วเนาะ
เดี๋ยว
รอบเยอะเมอแล้วเด้
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายเมิดโคนมาโลด <laughs> มาทุกคนมากินข้าวเช้าน้ำเดียวบัดนี้ ของกินกะ หมุนไพ่บ่นะ
สมุนไพรนะ ข้าวกินมันเย็นยำเข้ม นี่ก็เริ่มเข้มมา
เกินละ
<laughs>
ปักอีตู้เสือนี่เนาะ เขาเบอร์
มีเถอะ มีทักได้แพ้ดูนะ
เรียกว่า โอเค บัดนี้กะได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกะ ทางทีมงานจะจักเอ็ดเผยอีละ ตักข้าวตักน้ำแล้วบัดนี้
อุกน้ำข้าวน้ำน้ำอยู่เลยนี่
เออเป็นในเลิกเขานะ
ข้าวรอดป้อง
หลอดปองอีละ
รอดป้องนี่นะ
เออ
อ่ะ
มานตลอดป้องเขาเพิ่นนะ
แน่นซ้ำไปเลย
โอ้ <laughs> ป้องมันมีใหญ่ดึงขึ้นไม่ได้เข้านี่คือมันลงมาเทอละมิดตอนมานะคือเดียวเขาพอนี้หลอดป้อง ตอนเมื่อยังได้ ที่เอาออกอยู่ มารอบนี้กะนี่ละพี่น้องเอ้ยพอได้กลับบ้านก็ได้ พกซีนหมูแล้วก็ ส้มหมูแล้วก็ปลาได้ ได้น้อยได้หลายสำเร็จกะปันเดียวกิน คือมาแต่ละเที่ยวกับบางที่กะ ได้ติดไม้ติดมือเมื่อบางเที่ยวกะมีได้เลยก็มี เรียบร้อยทุกคนปั่นเดียวแล้วได้ โอ้ก็ได้ผู้ซ้ำนี้ละมารอบนี้ก็ได้ถือว่าโอเคอยู่ พอได้อยู่ได้กินรอบนี้ก็ได้ ได้มือฝะมือตอนทางครอบโคอยู่อ่าต่อได้กระสอบหนึ่ง ได้พูดละกระสอบอีกบัดนี้
มีห่อก็ยานั่นก็
เป็นอยู่บบุสมกันนะ
นะ
มันเป็นอยู่บ้าน เห็นมีท่านเป็นกันเออคือสมอยอยู่สนอ
สมออยู่เนาะ
คือมันเป็นอยู่เฮิรนพุละ เนี่ยเอ็ดไหลมาเลย
เอานะ
ไหลมาค่อยได้ลายได้
ตำนี้ละของพระเข้าก็ได้
โอเคบัดนี้เครื่องของเฮากาได้ปั่นแล้วหมดแล้วได้ บัดนี้เฮากาสิได้เดินทางกลับบ้านแล้วนี่กา สิบเอ็ดโมงแล้วเมื่อฮอดบ้านก็จักจักโมงดอกสันคลิปนี้กาสิได้ขอท้ายให้ทุกท่านเบิ่งส่ำนี้เลยกาขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามและการับชมเป็นกำลังใจให้กับซองบ่าวเพชรเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้กาขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่เฮารับชม